แต่บางที่ก็ต้องใช้ปุ่มกด โอเค
ปุ่มนี่ control จากที่ไหนครับพี่
で、コントロールが全部ボタンを押すんでしょうか。
ส่วนกลางหรือว่า
センターが一つのセンター。
一応、大阪府庁の防災室に、で、一応できるようなシステムにしてます。
ก็คืออยู่ที่หน่วยอันก็เรียกหน่วยดับเพลิง ของ Osaka เขาเวลาที่เกิดเหตุการณ์เขาจะกดเด้มบู例えば500箇所なんだけど全部出てくるっていうね、ボタン押せないといけない
全部出てくる100
ก็คือที่บอกเป็นปุ่มกดเนี่ยมันมีแค่100กว่าที่เท่านั้น
あとはぐるっといわゆる人が行って確認するという形になります。
100กว่าที่นะที่ใช้ปุ่มกดแล้วมันปิด
全部が全部まではいかない。
ไม่นานก็มีเรื่องของ tsunami เกิดขึ้นมา
はい、海に避難した船はひっくり返りました。
ก็เป็นเรื่องที่เราดูในสไลด์เมื่อกี้เนาะเกิด tsunami ยังไงบ้างเพราะที่เขาไล่เรียงให้ฟังว่าอยู่ข้างแม่น้ำอยู่ข้างทะเลนะฮะเพื่อทำมาค้าขายอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดเรื่องของ tsunami เกิดขึ้นมา
河原に避難した人は津波に飲み込まれました。
ก็ทุกคนที่อยู่ริมแม่น้ำอยู่ข้างแม่น้ำก็โดน tsunami ดูดกลืนกินเข้าไปให้หมดเลยทั้งหมดเลยเนาะประมาณนั้นฮะ
この辺りで1万人近くの人が犠牲になりました。
ประมาณเกือบหมื่นคนเลยที่เสียชีวิตไป นับนะมาเสียชีวิตเกือบ10,000คนนะเวลานั่นในงานเดียวกัน
これですね。この1854年。
1854นะฮะที่เขาเล่าให้ฟัง
はい。
จำลองมาของจริงๆแล้วอยู่ข้างๆกับ Osaka โดม Osaka โดมคือจากกีฬาต่างๆ Osaka โดมที่รู้จักกันนะฮะอันนี้ของจริงอยู่ในนั้นนะอยู่ข้างๆกันเนาะแบบนี้อันนี้เป็นของที่เขาจำลองมานะครับแต่รูปร่างลักษณะทรงเดียวกันนะเท่ากันไซส์อิช
はい。この石碑について説明します。
โอเคโอเคครับมาเลยอธิบายให้ฟัง
安政の南海地震ありました。
กี่ครั้งก็เป็นเรื่องราวบอกว่าเรื่องการเกิดแผ่นดินไหวมีไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งฮะ
その時この界隈に住んでいる人々の避難した場所が今では考えられません。
ก็สมัยก่อนทุกคนที่เกิดเหตุการณ์ตอนนั้นก็ไม่เคยมีใครคิดถึงนะว่าจะเกิดการแผ่นดินไหวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
それは河原に避難したんですね。
ก็ตอนนั้นอยู่ตรงนั้นก็คนก็อยู่แถวข้างแม่น้ำไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ใส่ใจอะเนาะตอนนั้นเนาะ
津波は100年から150年周期で起こりますので、生きてると誰もいけません。
ไอช่วงที่เรื่องราวในสมัยก่อนที่เขาทำอนุสรณ์อย่างเงี้ยเรื่องมันผ่านมา100 ถึง 150 ปีแล้วก็ไม่มีใครมาเล่าเรื่องนี้ให้ไม่เคยไม่มีใครมาบอกต่อก็เคยไม่ใครรู้จัก เรื่องราวของ tsunami ดีเท่าที่ควรนะประมาณ
この地域、昔町火事って火事が多かったです。
สมัยก่อนรุ่นสมัยก่อนคาจิไฟอ่ะสมัยก่อนเรื่องภัยพิบัติมันก็มีเกี่ยวกับเรื่องของไฟอัคคีภัยต่างๆแค่นั้นเนาะ
木造家屋で路地が狭い。